สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมาจากอำเภอเมืองกาญ เพื่อจะไปอำเภอสังขละบุรี ไป ชม วัดวังวิเวการาม หลวงพ่ออุตตมะ สะพานมอญที่เรารู้จักกันนะครับ เส้นทางเขาว่ามันยาก เนี่ยผมมาวันเสาร์ นะครับ การวิ่งก็จะ ทางเส้นทางจะไม่มีไหลทาง นะครับ นี่ผมมา วันนี้ก็เป็นวันที่1 มีนา นะครับ ก็ มาแวะทาน กาแฟ แต่ไม่แนะนำนะครับ แถวน้ำตกไทรโยคน้อย เลยมาหน่อยนะครับ ไม่แนะนำ แต่ก็ทางค่อนข้างจะดีนะครับ ค่อนข้างจะดีมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่มีการทำทางการลอกหน้ายางออกนะครับ ทางก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ผมมา 40 ไม่เกิน 60 ครับ สองข้างทางก็มีต้นไม้น้อยใหญ่ และมีรถสวนเป็นระยะระวังบางคันเขาก็มาด้วยความเร็ว และก็กิน เส้น เข้ามาหาเราก็ต้อง เราก็หลบมากก็ไม่ได้ ก็จะหล่นถนน ทางฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น น้ำในเขื่อนเลยครับ น้ำที่ไหลลงมา จากซองกะเลียลงมาเขื่อนศรีสวัสดิ์ ครับ ทางซ้ายมือ ก็มองแล้วขับมาเพลินๆแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้มองอะไรเนี่ยบางทีผมก็ไม่มีรถผมก็เข้าเกินมาทางฝั่งเส้นเหลืองเหมือนกัน เพราะทางค่อนข้างจะแคบ ทางค่อนข้างจะแคบมากๆ ขับมาเพลินๆพยายามเลือกวันที่คนเขาไม่ค่อยมีมากัน ก็อยากพักผ่อน มากับแฟนสองคน อยากหาที่สงบ ก็เลยเลือก มาวัดหลวงพ่ออุตตมะ ก็เส้นทางที่ผมมาก็ มาตรงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย เนี่ยครับ ช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นทาง4เลน มาถึงไทรโยค น้ำตกไทรโยคน้อยก็จะเป็นทาง2เลน วิ่งสวนกันก็ยังมีไหลทาง ตรงนั้นยังมีไหลทาง พอมาถึงศรีสวัสดิ์ ขึ้นมาสังขะก็จะเป็นทาง ที่ไม่มีไหลทาง ให้ขับด้วยความระมัดระวังตรงนั้นอยู่ประมาณ100 กว่ากิโลขึ้นมา สังขะ นะครับ ก็ให้ใช้ความระมัดระวังก็อย่าให้ระยะทางที่ผมให้ดูเนี่ย มีทั้งสะพานมีทั้งอะไรก็ใช้ความระมัดระวังในการเดินทางอย่างมากๆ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 เลย นะครับ ก็มีกลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับ ก็ มีด่าน ทหารด่านตำรวจด่านตชด.ก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เขาด้วยนะครับเพื่อความเรียบร้อยเพื่อความเป็นระเบียบ ของบ้านเมืองเรา และอยู่กันอย่างมีความสุข ถามว่าเจ้าหน้าที่เขาทำก็ ไม่ได้อยากมายืนร้อนก็ร้อนแต่ก็ต้องมาทำเพราะเป็นหน้าที่ของเขาก็ให้ความร่วมมือเขาด้วยครับ เนี่ยถ้าเกิดมอเตอร์ไซค์ไม่หลบแซงไม่ได้ครับ ผมแซงไม่ได้ เพราะแซงไปก็มันเป็นโค้งเยอะมากแล้วเป็นเนิน เนี่ยเขาหลีกทางให้แล้วเขาเบรกให้แล้วเราก็รีบแซงเลย ก็อย่าลืมฝากกดไฟขอบคุณเขาด้วย นะครับ ในการใช้ทางร่วมกันก็ ให้มี เรื่องการสัมมาคารวะนี่เขาเกินมานิดหน่อยก็ อย่าเพิ่งไปฉุนเฉียวอารมณ์ร้อน เพราะเรามาเที่ยวกัน เรามารบกวนเขาบางทีชาวบ้านนะเขาใช้กิจวัตรประจำวันตรงนี้อยู่แล้วเนาะ ไม่รู้ใครคิดเหมือนผมบ้างเนาะ เราเป็นฝ่ายมารบกวนเขาต่างหากบางคนคิดว่าเอ้ยเรามาเที่ยวเราเอาตังมาให้เราอะไร อย่าไปคิดอย่างนั้นครับ เขาชีวิตประจำวันเขาอยู่เงี้ยไม่มีเราเขาก็อยู่ได้ นะครับ เนี่ยครับผม มาก็มีทาง ขึ้นลงบางคันเนี่ยผมก็ ด้วยความเคารพนะครับ บางคันเขาก็ใช้กด ตามเลยเขาให้ใช้เกียร์หนึ่งเขาก็วิ่งเกียร์หนึ่งจนมีคันหนึ่งเขาเบรกไหม้ ก็ได้จอดทำความช่วยเหลือเขาและแนะนำเขาเบื้องต้นครับ เนี่ยบางคันเขามีมารยาทเนี่ยนะเขาเบรกแล้วติดไฟเลี้ยวให้เราแซง ก็ต้องขอขอบคุณเขาด้วยในรถเจ้าถิ่นเขาเขาจะเป็นอย่างเงี้ยมีมารยาท เราก็เปิดไฟ พามาขอบคุณเขาด้วยครับ แต่บางทีเราก็ตัดโค้ง แต่ต้องดู ทางแฟนผมก็จะเป็น navigator ช่วยดู ฝั่งซ้ายเขาจะมองได้ไกลกว่าเรา ช่วยกันอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย นี่เกิดขอความช่วยเหลือเบรกไหม แล้วก็ลงไปช่วยเหลือเขา คันไหนผม จำทับไม่ได้นะ ก็พยายามช่วยเหลือกันร่วมทางแนะนำได้ก็แนะนำบางคนที่เขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้จริงๆนะครับ นี่ก็จะพามาชมทางที่ไปสังขะที่ว่า100กว่า120 กิโลเมตร เป็นยังไง และ เนี่ยเขาแซงเราก็บางทีเราช้าเราก็ปล่อยเขาแซงได้เพราะเราวิ่งไม่เร็ว จะไปกวดเขาก็ไม่ทัน ไม่ใช่ไม่กวดไม่ทันเราวิ่งไปแล้วเราดูวิวดูอะไรไปด้วย ดูบรรยากาศเก็บเกี่ยวเสพกับธรรมเสพสุขกับธรรมชาติ ข้างสองข้างทาง นะครับ การใช้ทางก็ขอให้อารมณ์อร่วยช่วยเหลือกัน เราไม่มีน้ำใจก็ลำบากกับเพื่อนร่วมทางครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วย คลิปนี้จะให้ดูยาวๆเลยช่วงบางช่วงก็มีไหลทาง นิดๆหน่อยๆ พอ หลบๆกันได้ ก็ให้ทางกันได้ ใครอยากเร็วอยากไวยังไงก็ต้องปล่อยครับ เรามา ถึง ใช้เวลานานนะครับเรามาจากตัวเมือง ประมาณ 11 โมงผมมาถึงนี่ 5 โมงเย็น มาถึงที่นี่ 5 โมงเย็นเข้าที่พักนะครับ ที่สะพานมอญเลย 5 โมงเย็น สะพานข้ามแม่น้ำ เป็นระยะบางทีมา GPS ก็ GPS ก็ ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ผมข้ามไปอยู่ฝั่งมอญนี่ G ได้ ระบบ GPS อะไรจะใช้ไม่ค่อยได้ ก็ต้อง ระมัดระวังมีเงินสดติดมาบ้างนะครับ นี่เราก็มาเข้าข้ามฝั่งมอญมา เมื่อกี้สะพานเป็นสะพานข้ามแม่น้ำซอกเลีย มาฝั่งมอญ ฝั่งมอญนี่เป็นคนไทยนะครับ ฝั่งมอญนี่เป็นคนไทย แต่ที่นี่เขาก็จะมีภาษาเอกลักษณ์ของเขานะครับ เป็นทางลาดยางอย่างดี เป็นทางลาดปูนอย่างดี ครับมาวัดหลวงพ่ออุตตมะ วัด วิเวกวังการาม ก็ป่าไม้อุดมสมบูรณ์เนี่ยเริ่มเข้ามา ใกล้จะถึงที่พักแล้ว ก็ขับตามกันมา คันหน้าผมนี่ก็เข้าไปที่พักเดียวกัน 3 คันเลยติด ข้ามมาที่พักเดียวกันเลย เราเป็นรถต่างถิ่นเขาก็พยายามหลบเลี่ยงและเขาพยายามเข้าใจเรา แต่เราก็ต้องพยายามเข้าใจเขาด้วยนะครับ นี่ครับเลี้ยวเข้ามาแล้ว ผมจะเลี้ยวตรง เขาเขียนไว้สะพานไม้ หรือสะพานมอญ เนี่ยเข้ามาคันนี้ก็ เข้ามาที่พักเดียวกัน 3 คัน เราไม่ได้จองไว้ล่วงหน้าเขาบอกว่าช่วงนี้ คนไม่ค่อยมาเที่ยว ไม่ต้องจองล่วงหน้าแต่ทางที่ดีจองดีกว่า เราเลือกบ้านได้เลือกวิวได้ เลือกอะไรได้ นี่ผมมาอยู่ฝั่งมอญแล้วนะครับ นี่ก็วิ่งอยู่ประมาณ10 ถึง 15เพราะในหมู่บ้านเล็กๆทางแคบๆก็วิ่งลำบากอยู่เพราะมีคนเดินมีรถจอดมีอะไร เนี่ยครับผมมีตลาดมอญอยู่ฝั่งนี้ บางร้านก็ปิดไปแล้วบางร้านก็ยังเปิดอยู่ อัธยาศัยดีครับคุยเขาได้ จะวิ่งเข้ามาสัก500 เมตร ผมอยู่พักอยู่ติดกับสะพานมอญเลยนะครับ เนี่ยครับเห็นยอดแหลมๆทรงไทยนั่นคือสะพานมอญ เดี๋ยวพรุ่งนี้พระทั้งหมดก็จะไปตรงเนี้ยแล้วเดินไปเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้าย เข้าที่พัก เลี้ยวซ้ายเข้าที่พัก เนี่ยสะพานมอญด้านหน้านี่เลยครับสะพานมอญ เลี้ยวซ้ายตรงนั้นเลย มีร้านขายของจิปาถะหลายอย่าง เลี้ยวมาก็เลี้ยวขวา เข้าที่พักเลยครับ 3-4 คันติดต่อที่พักเดียวกันหมดเลย ก็เจ้าของก็ให้บริการดี มีชุดให้เช่า มีอะไร แล้วก็ของใส่บาตรขอเป็นอาหารแห้ง เพราะพระต้องการไปช่วยเหลือชาวบ้าน นะครับ เรื่อง ของฉันเนี่ยท่านพอฉัน ท่านจะแบ่งปันครับ มีพนักงานต้อนรับมาหลายคนเลยต้อนรับ นี่ลุงเจ้าของรีสอร์ทอยู่ซ้ายมือนี่ คุยสนุกเฮฮาดีครับ เนี่ยข้ามลงมาแล้วก็จอด มีโบกมีเจ้าหน้าที่ต้อนรับอะไรอย่างดี เป็นแบบ ที่พักแบบบ้านๆ แต่เราว่าไม่ต้องตื่นเช้ามาก เพราะเรานอนติดกับ ที่ใส่บาตรตอนเช้าเลย นี่พี่คนนี้ก็แนะนำดีครับ อยู่หัวมุม สะพานมอญก่อนเข้าที่พักนู่นเลยเนี่ย นี่ มองไปทางนี้ก็สะพานมอญ ลงไปก็มีร้านอาหารแนะนำโอ้ดี วันนี้เรามีวันเสาร์นี่มีถนนคนเดินด้วย และที่สำคัญก็เป็นวัน ครบรอบ การทำบุญ 9 วัน เพื่อหลวงพ่ออุตตมะ อะไรประมาณนี้ครับผมจำได้ไม่แน่นอน เราก็ช่วงเย็นมาเดินสะพานมอญก็มีเด็กมาให้ถ่ายรูป ช่วยสนับสนุนทุนการศึกษาเด็กไปบ้างครับ เราพักอยู่ซ้ายมือนี่เลย นี่ตรงนี้แล้วเราขึ้นมาข้างๆ แล้วก็เดินสะพานมอญได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหลังจากใส่บาตรอะไรเสร็จแล้วผมจะลงไปเดินสะพานแพไม้ไผ่ข้างล่าง คุยกับแฟนว่างั้นนะครับ แต่ไม่รู้จะไหวเปล่า เพราะไปเดินขึ้นยอดเขาวัดถ้ำเสือมาแล้ว ปวดหน้าขาหน้าดูเลย ก็มีชาวต่างชาติชาวไทย อะไรหลายๆแบบหลายๆอย่างครับ มาเดินชมกัน ก็แบ่งปันยิ่งเย็นคนยิ่งเยอะ นี่ประมาณ6 โมงนะครับ เข้าที่พักแล้วอะไรแล้วเรียบร้อยผมก็ เอาข้าวของโยนโยนโยนไว้ในห้องผมก็เดินออกมา แล้วผมก็ขับรถย้อนกลับไปฝั่งนู้น อีกที นี่ก็คอยตะวันตกดิน จะตกดินแล้วนี่เริ่มตกดินแล้ว แม่น้ำซองกาเลีย สะพานมอญนะครับ เนี่ยสะพานไม้ไผ่อยู่ด้านนู้นเลยเห็นไหม นั่นสะพานไม้ไผ่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเดินตอนเช้า ตอนเย็นเราจะรีบไปเดินถนนคนเดินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหน้าขาเจ็บ นี่วัดเขามีงานด้วยนะครับวันครบรอบ อะไรสักอย่างหนึ่งหลวงพ่ออุตมะอะไรเนี่ยครับ มีพระมาค่อนข้างจะเยอะคนก็เยอะครับ มีของขายมีอะไรเยอะแยะ แต่ที่ผมไปเดินกันถนนคนเดิน เนี่ยครับ ผมคุยเขา ตอบโต้ตอบเราไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าเขาพูดภาษาอะไรยังไง ก็เขาบอกว่าเข้าไปข้างในจะสวย เนี่ยอย่างมีคนเข้ามาคนเฒ่าคนแก่เข้ามาเขาก็จะมีน้ำมีอะไรมอบให้กัน ดูมันเป็นพุทธที่อบอุ่นมากๆเลยเนี่ย พระสงฆ์องค์เจ้ามามี ผู้ชายก็จะมาล้างเท้ามาถวายน้ำปานะ มาอะไร นี่มีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือไม่ได้มีการว่าจ้างนะครับเขาปกครองไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีอะไร เขาช่วยเหลือกัน เนี่ยเขาช่วยเหลือกัน ผมมองแล้วน่าปลาบปลื้มใจ นี่เขาจำลองมาจากวัดเชตวันของประเทศอินเดีย น่ารักน่ารักน่าศรัทธาน่าเลื่อมใส คนแถวนี้เขาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาของเราอย่างแท้จริงเลยครับ นี่ดูเขาจะเดินมานี่ไม่ใช่ขายนะ เขาเอาน้ำอะไรมาให้คนเฒ่าคนแก่คนที่มาเข้าฟังร่วมงานเขาให้ แต่ผมไม่กล้าเดินเข้าไปต่อ ผมไม่รู้ว่า อะไรยังไงผมถามเด็กๆที่สามารถพูด ภาษาไทยได้ สิงโตหน้า โบสถ์สอง ตัวเขาก็ประดับไฟได้สวยงามมาก นี่ตลาดถนนคนเดิน นี่ตลาดถนนคนเดิน ก็มีน้องๆนักเรียน ในอำเภอสังขะหรือหมู่บ้านแถวนี้ หรือโรงเรียนแถวนี้มาแสดง ผมก็ชอบใจนะครับ ก็มีช่วยทุนการศึกษาอยู่ด้านขวามือ ของผมนี่เลยครับ ช่วยทุนการศึกษา เป็นการแสดงของน้องๆเด็กๆ นี่เขาเรียกยำพม่า ยำพม่านี่ก็ประกอบไปด้วยมีเนื้อสัตว์ มี หัวปี มีแตงกวาเหมือนยำปลากระป๋องบ้านเราเนี่ยครับ กินดีเหมือนกัน ออกเปรี้ยวๆหวานๆ เนี่ย ผมลองทานดู โอ้ผมกินหมดเลยนะ แล้ววันนี้ผมไม่ได้กินข้าวกินอะไรเลย กับแฟนสองคน กินหมูจุ่มกับกินยำพม่า อร่อย หมูจุ่มพม่าก็ไม้ละบาท ยำพม่า น่าทานมาก เหมือนยำปลากระป๋องเลย มีแตงกวา มีหัวปี มี กะหล่ำปี มีเนื้อสัตว์ แค่นั้นไม่มีอะไรมาก แล้วก็น้ำยำ นี่น้ำซุปก็ทานได้นะ หมูจุ่ม ไม้ไหนก็ได้อะไรก็ได้ แต่เขามานับไม้ นับไปผมกิน ได้ถึง30ไม้นะ กิน30ไม้ แฟนผมกิน15ไม้ แล้วก็ยำพม่า50บาท น้ำ1ขวด100กว่าบาท140บาท อิ่ม นี่เป็นเจ้านี้แฟนเขาไปเซิร์ชดูว่าเป็นเจ้าแรกของที่นี่เลย เป็นเจ้าแรกของที่นี่เลย เนี่ยหมูจุ่ม เหมือนเราไปจิ้มอะไรกินอย่างเงี้ย แต่นี่เขาทำไว้แล้ว น้ำซุปก็ซดได้นะ เขามีทัพพีให้ตักซดนะ มี พริกเพิ่มความเผ็ดให้ มีกระเทียม นี่ก็แกว่งๆน้ำอีกที แต่จริงๆของพวกนี้เขาสุกมาแล้วนะ น้ำจิ้มก็มี2อย่าง มีน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็น้ำจิ้ม เปรี้ยวเผ็ด เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดบ้านเราเนี่ย อันหนึ่ง แล้วก็เหมือนน้ำจิ้มมะขาม จิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่มะขามอะ ประมาณนั้น อร่อยมาก อร่อยมากครับผม กินกันหนุกหนาน ซดน้ำซุปด้วย โล่งๆเชงๆเลย ชื่นใจเลย นี่นี่นี่อย่างนี้นี่ มีหัวใจมีปอดมีตับมีข้างใน มีหูมีหัว มีเนื้อ ไม้ละบาท ก็ซดน้ำซุปได้ด้วย เชงเชงเลย ใครที่ชอบมาก็ลองดูครับ ผมว่าไม่ผิดหวัง เนี่ย ผมกับแฟนกินสองคน ขอบคุณมากครับ